สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ วันนี้จะมารีวิวสวนบอนสีตัวเองครับผม สวนบอนสีวีชัยบล็อก ปกติทุกวันอาทิตย์ของสัปดาห์เวลาประมาณหนึ่งทุ่มตรงนะครับ ผมก็จะนำต้นบอนสีที่สวนผมเนี่ยไปโพสต์ขายที่เพจผ่านทาง Facebook นะครับ สาเหตุที่ต้องไปขายใน Facebook เพราะว่ามันมีระบบการโต้ตอบ การพูดคุยการส่งรูปถ่ายต่างๆ มันจะเหมาะสำหรับการซื้อขายมากกว่าใน YouTube นะครับ ก็จะนำต้นบอนสีไปโพสต์ขาย แล้วก็ตื่นเช้ามาก็จะนั่งแพ็ค อ่า บางครั้งก็นั่งแพ็คตั้งแต่กลางคืนเลย ก็สู้ชีวิตมากเลยนะ <laughs> ตื่นมาก็จะนั่งแพ็คต้นไม้ห่ออย่างดีนะฮะ ตามสเต็ป จากนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์ครับผม ใส่มอเตอร์ไซค์นี่แหละ ใส่ข้างหลังมั่งข้างหน้ามั่งนะฮะ ตะเวนไปส่งที่ไปรษณีย์ ก็ทำอย่างนี้มาเรื่อยๆ มีความสุขดีนะครับ ก็ขายต้นไม้ด้วย แล้วก็ทำ YouTube ด้วย สวนบอนสีวีชัยบล็อกนะครับ ก็ตั้งอยู่ที่บ้านน้ำจำ ตำบลโป่งผา อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงรายนะครับ อยู่จุดเหนือสุดของประเทศไทยเลยนะฮะ ท่ามกลางอากาศหนาวเย็น มีเทือกเขาดอยนางนอนกั้น บรรยากาศดีมาก โรงเรือนที่ปลูกต้นบอนสี แล้วก็ไม้ประดับ ไม้ด่าง แล้วก็ไม้ใบต่างๆนะครับ ก็จะมีขนาดความกว้างคูณยาวนะฮะ กว้างก็ สาม เมตรประมาณนะครับ ประมาณ สาม เมตร ยาวก็ประมาณ เก้า เมตร สามคูณเก้า เมตร สร้างด้วยเสาเนี่ยจะเป็นไม้ยูคา แล้วก็ส่วนโค้งเนี่ยจะเป็นไม้ไผ่ แล้วก็มัดด้วยลวด คุมด้วยสแลนกรองแสง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ตามหลักวิชาการในหนังสือเป๊ะนะฮะ ก็มันอยู่ในชั่วคราวเพราะมันเป็นไม้ ถ้าจะให้ดีมีทุนเยอะๆเนี่ย ก็แนะนำให้เป็นเสาปูนแล้วก็โครงเหล็กไปเลยนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยจุดเริ่มต้นยังเป็นงานอดิเรก แล้วก็เป็นสวนไม่ใหญ่ อาทิตย์หนึ่งผมขายได้แค่ ห้า ห้าถึงสิบ ต้นเองนะครับ ก็คือเป็นสวนเล็กๆที่ยังไม่พอกับความต้องการของตลาดอยู่ บางท่านทักมาช่วงที่บอนสีบูมๆนะ ต้องบอกว่ามีหลังไมค์เข้ามาเนี่ยวันละ ห้าร้อยถึงพัน ข้อความเลยช่วงนั้นคือช่วงบูมๆนี่โอ้โหแบบว่า สวนผมรับไม่ไหวเลยนะช่วงนั้น แต่ช่วงนี้กระแสลดลงแล้ว จะเหลือเฉพาะคนที่รักคนที่ชอบต้นไม้เท่านั้น ทีนี้ก็จะมีเวลาตอบ เวลาท่านทักมาก็จะตอบก็จะเริ่มสนทนาพูดคุยกัน เดี๋ยวเดินไปดูข้างในกันครับ พอเดินเข้ามาข้างในโรงเรือนเราเนี่ยก็จะมีสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ อ่ะ ฝั่งขวามือเรากับฝั่งนี้ ฝั่งทางด้านซ้ายมือเรา มาดูที่ฝั่งขวามือเรากันครับ ฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นการเลี้ยงบอนสีในตู้ครับผม จะมีตู้เลี้ยงบอนสีอยู่ทั้งหมด ห้า ตู้ ตู้เลี้ยงบอนสีผมก็ยังสร้างด้วยท่อ พี วี ซี ดู ท่อ พี วี ซี อยู่นะ เพราะเป็นการประหยัดต้นทุน แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยควรจะปูพื้นทรายแล้วก็วางด้วยโครงเหล็กจะทนกว่า แต่ของผมเนี่ยด้วยความที่ความคิดเริ่มต้นยังเป็นงานอดิเรกอยู่ ยังไม่ใช่ฟาร์มที่มีขนาดใหญ่ยังเลี้ยงเพื่อการชื่นชมอภิรมย์อยู่นะฮะ ยังไม่ได้แบบว่าใหญ่โตมโหฬารเหมือนที่ฟาร์มอื่นเขาก็ยังแบบมีห้าตู้ แล้วก็เลี้ยงบอนสีต้นแม่พันธุ์ที่สวยๆก็จะเอามาเลี้ยงใส่ตู้ไว้ ส่วนด้านซ้ายมือก็จะเป็นบอนสีที่นำออกมาเลี้ยงนอกตู้ อย่างที่ทุกท่านทราบว่าผมจะชอบบอนสีที่เลี้ยงนอกตู้มากกว่า เพราะว่าเวลาที่เราเดินเข้ามาในโรงเรือนเนี่ยมาจิบกาแฟมาเที่ยวเนี่ยเราก็จะเห็นบอนสีสวยๆเลย โดยที่ไม่ต้องไปเปิดตู้ไม่ต้องเสียเวลาไปเปิดตู้ถึงจะได้ชมความงาม อันนี้เดินมาแล้วก็จะเห็นบอนสีที่ตั้งเรียงรายแล้วก็โชว์ใบสวยๆให้เราได้ชื่นชมอยู่นะครับ ภายในโรงเรือนผมเนี่ยก็จะปูด้วยอิฐก้อนเป็นพื้นถ้าจะให้ดีนะฮะทุกท่านสามารถที่จะทำตั้งขึ้นมาแล้วก็วางแผ่นพลาสติกที่เป็นช่องๆอ่ะแล้วก็เอาต้นไม้วางแบบนั้นจะดีกว่า แต่ผมเนี่ยจะเป็นการลดต้นทุน เพราะว่ามีอิฐอิฐก้อนที่เหลือจากการสร้างบ้านอยู่แล้ว ก็เลยเอามาเรียงสักครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยซื้อก็ก้อนละสี่บาทถึงห้าบาทประมาณนี้นะครับเราก็มาเรียงต่อกัน คือใช้ของเดิมที่มีอยู่แล้ว เพื่อประหยัดต้นทุนเรา อย่าลืมว่าเราเป็นเป็นสตาร์ทอัพนะฮะเพิ่งเริ่มต้นการที่เราจะลงทุนเยอะๆเนี่ยเราจะมีข้อเสียเปรียบเขาตรงนี้เราก็เลยเริ่มจากวัสดุอะไรที่เรามีก่อน ก็จะใช้อิฐก้อนเนี่ยมาปูเป็นพื้นนะครับผมถามว่าร้อนไหมไม่ร้อนครับผมเพราะเรารดน้ำเวลาเรารดน้ำเนี่ยอิฐพวกนี้ก็จะดูดซับน้ำไว้ และที่สำคัญก็คือเราปลูกต้นไม้เวลาเราปลูกต้นไม้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีเฉพาะบอนสียังมีไม้ใบอื่นๆด้วย ต้นไม้เหล่านี้มันก็จะเริ่มคายน้ำออกมา เวลาที่มันคายน้ำเนี่ยทำให้โรงเรือนเราเนี่ยเย็นสบายมากแล้วก็สดชื่น เพราะว่าต้นไม้ก็ปล่อยออกซิเจนออกมา เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเดินเข้ามาในโรงเรือนเรานะฮะเราก็จะสดชื่นมากๆ แล้วก็เย็นสบายไม่ได้ร้อนอะไรเลย นอกจากที่สวนเนี่ยจะเน้นบอนสีเป็นหลักด้วยความชอบชอบสีสันสวยงามต่างๆ ของไม้ใบที่มีสีนะฮะยังมีไม้อื่นๆ เป็นไม้ใบ foliage plant ที่เราสะสมเหมือนกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นตระกูลเสน่ห์จันทร์ครับ หูช้างด่างเหลือง โอกินาวา เงินไหลมา โคโลคาเซียก็มีอ่ะชอบเหมือนกันโคโลคาเซียนะฮะโคโลคาเซียนี่ก็จะออกลูกไวมากขยายพันธุ์ไวมากเลยนะฮะโคโลคาเซียเนี่ยไม่แปลกใจที่ราคาโคโลคาเซียหูตกลงวูบมากเลยนะเพื่อนๆในวงการต้นไม้เราก็จะบ่นกันละนาวเลยในตระกูลโคโลคาเซีย แต่บอนสีเราก็ราคาตกนะครับแต่ยังไม่ตกไม่มากโคโลคาเซียเนี่ยเป็นบอนเป็น ต้นไม้ที่เลี้ยงง่ายมากๆใบใหญ่แล้วก็สวยมากๆเลยเวลาเข้ามาแล้วเขาคายน้ำเยอะเนี่ย ทำให้สวนเราสดชื่นนะฮะถ้าจะปลูกทำโรงเรือนเนี่ยแนะนำให้ปลูกโคโลคาเซียไว้ เพื่อให้สวนเราเนี่ยมี อากาศอากาศที่ปลอดโปร่งโล่งสบายนะโคโลคาเซียจะช่วยได้เยอะเลยส่วนบอนสีที่สวนผมนะครับจะเน้นเป็นสายเปิดสายอาร์ตแนวศิลปะแล้วก็เป็นสีสันมากกว่าเป็นส่วนใหญ่นะฮะอันดับหนึ่งในดวงใจที่ชอบมากๆแล้วผมสะสมไว้เยอะมากๆเลยคือธาตุบางแก้วด้วยความที่ชอบอะไรที่เป็นสีชมพูสีสันสวยงามรู้สึกว่าอะไรที่อบอวลไปด้วยสีชมพูเนี่ยมันจะมีกลิ่นอายของความรักอยู่และเชื่อว่าอานุภาพของความรักเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเนี่ยแม้แต่ความกลัวเนี่ยยังเอาชนะความรักไม่ได้ก็เลยชอบอะไรที่เป็นสีชมพูหน่อยก็เลยสะสมธาตุบางแก้วเป็นพิเศษเยอะมากๆนะจะเป็นสายนี้อันดับหนึ่งในดวงใจก็จะเป็นธาตุบางแก้วครับอันดับสองเนี่ยสองฝั่งโขง สองฝั่งโขงเนี่ยทำจำนวนยากมากๆเพราะโตช้าจะมีอยู่ต้นเดียวแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดมากๆเลยสองฝั่งโขงนะครับก็หมดเลยเกลี้ยงเลยเหลือต้นเดียวนะสองฝั่งโขงจริงก็อยากจะมีสักยี่สิบต้นนะก็วางแผนไว้เดี๋ยวปีหน้าก็คงจะได้ทำจำนวนเยอะขึ้นเรื่อยๆนะฮะมีท่าบางแก้วสองฝั่งโขงมีบางใหญ่ครับอ่าบางใหญ่ก็ชอบเหมือนกันเป็นสายเปิดสายอาร์ตเป็นแนวศิลปะผมจะชอบแนวนี้มากกว่านะฮะส่วนบอนด่างถามว่าชอบไหมผมมองแล้วอ่าถ้ามีเศรษฐีพันล้านที่เป็นบอนด่างแล้วเนี่ยผมก็โอเคแล้วพอละส่วนตัวอื่นๆเนี่ยผมว่ามันคล้ายๆกันคือผมแยกบอนด่างไม่ค่อยออกแต่ว่าบอนเปิดๆเนี่ยเราแยกออกเรามีความสุขแล้วก็เลยสะสมสิ่งนั้นมากกว่า แล้วก็ชอบอีกตัวหนึ่งคือบอนที่ชื่อเพราะๆชื่อที่ฟังแล้วอบอุ่นใจแล้วก็มีความสุขนะฮะไม่ว่าจะเป็นนำโชค มีสุขเงินแสนอ้อมกอดแห่งขุนเขาอะไรเงี้ยถ้าเป็นบอนที่ชื่อเพราะๆเนี่ยก็จะสะสมเหมือนกันก็จะสไตล์นี้ที่สวนผมเนี่ยข้างนอกเนี่ยก็จะเป็นรั้วไม้ไผ่ครับผมแล้วก็ปลูกต้นไม้เป็นรั้วให้ความรู้สึกแบบธรรมชาติใกล้ชิดกับธรรมชาติมากๆเลยใครที่เข้ามาข้างในเนี่ยก็จะรู้สึกดีอบอุ่นแล้วก็สดชื่นเพราะว่าต้นไม้ค่อนข้างเยอะมีไม้ประดับมีบอนสีมีอะไรต่างๆมากมายนะครับเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไงอดีตที่ผ่านมาเราก็ไม่ต้องไปใส่ใจมันมากนะครับชีวิตเราดีที่สุดและมีค่าที่สุดอยู่ณปัจจุบันผมเชื่ออย่างนั้นมีความสุขกับการใช้ชีวิตทุกท่านสวัสดีครับ